ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่คือเก่าแล้วครับ หอได้ลินอยู่ครับ เป็น ได้ยินเสียงแล้วครับเลี้ยวตันครับ เอา ว่าสิออกมาแต่เช้าแล้วก็ฝ่าวเมื่อ เขาก็มาหอดนี่ครับ ขันอยู่ พวกมันกันเสียเวลาครับ เดี๋ยว ฟังบะเนียดซะก่อน แต้มพะเนียดแล้วก็ที เอาขึ้น ไปมาลุ้นมั้งอาจารย์เป็นยังไง มื้อนี้ ครับ ลุ้นมั้งครับ เป็นระแวงระแวง เป็นจั่งใดบุ เป็นนกตัวนี้นกริ้วตันครับ มาเข้าเจ้าอกล่องเทื่อหนึ่งล่ะ มาเข้าเจ้าอกล่องแล้วบ่เหยียบ มาสิฮอดสิเหยียบเพนียดแล้วบ่เหยียบ อันนี้สงสัยคือกันนี่ เพราะว่ามันอยู่หมายใกล้ๆ กับหมายที่ผมปล่อยริ้วตันตัวตาบอดเทื่อก่อนนี่ สงสัย เสียงมันคล้ายๆ เอา รอลุ้นเบิ่งครับ เอา แต่ว่าตัวนี้ก็ริ้วตันครับ เอาเบิ่ง เจ้าประสานสิเฮ็ดได้บ่นกใหม่ผม ประสานก็เก็บมาแต้มหนึ่งแล้วล่ะครับ ได้เชลยตัวหนึ่งล่ะ ก็บ่ได้ออกอีกครับช่วงหนึ่ง พักมาระยะหนึ่ง เอา มีออด มีอ่อนอยู่ดอก เพนียดมันก็ได้ใส่เอียงๆ แล้วก็ เอ้า เอียงละมาอีก มาอีกแล้ว นี่ ตัวมันสู้เต้นหนีแล้ว เต้นไปทางใดล่ะ โอ้ พุ่น เอ้า ตัวนี้ตัวมาใหม่นะครับตัวอยู่หน้าพะเนียดนี่ พุ่นตัวมันสู่เต้นหนีไปทางพุ่นล่ะเอ้ามันย่านตัวนี้บ่รู้จังใด มาเขาร่วมเทื่อนึงแหละครับระบอก มาเหยียบนี่อันนี้ลบเข้ามาอีกเทื่อที่สองครับเทื่อนี้ พะเนียดก็ใส่เอียงๆครับมันอยู่ฝั่งห้วยครับ ห้วยมันสั้น โดดมา เป็นจังได้บุเป็นระแวงระแวง เป็นบ่อยากสู่ มีดละนกต่อผม เอายังอยู่ ทิ้งอยู่ เป็นตาถืออยู่บ่จักจังได้ จืดเบิดล่ะเขากันโดนหลาย เขาโดนหลายนกต่อก็เศร้าคู่เศร้าหยังครับ เริ่มเป็นลมๆหนาวๆอยู่ครับ ช่วงนี้ ปลาสิออกมาข้าวเดียวสวยล่ะ มันรวมโดนหลาย เอาโดดมา อีกบาทหนึ่ง เอาคู่อยู่ นกปลา นกปลาใจหายอยู่ จักซูอยู่โดดใส่เป็นหยังค้อนนั่นงามกระดอก ค้อนสร้างเยเฮ็ดมาให้โกกระดอกเหยียบปึ้งเป็นหยัง เอา ญาติกันเหยียบเบิ่งตัวได้สิไปเหยียบ <laughs> เอาเว้าแห้งๆก็ได้อยู่ดอกครับมันอยู่ไกลอยู่ <laughs> คือรุ่น เสียงดังแต่มันสิว่าห้องก็บ่ได้ยินดอกนกป่ามันอยู่ไกล <laughs> เอา โดดไปตัวได้สิเหยียบเอาญาติกันเหยียบเบิ่ง เฮ็ดแต้มได้อยู่บ่ <laughs> เอาเบิ้ง รุ่นเบิ้ง อยากให้ตัวเลี้ยวตันบุละเหยียบตัวมันคู่มองอกบุละ มาจอดฟังที่แรกคักปันยัง มาดูอยู่ครับหมายนี่ก็ได้ มาฟังอยู่มาตามหลายเทื่อละละ มันหักบ่รวม มีมือนี้ละมันรวม ไว้หน้าไว้หลังอยู่ไว้ก้นใส่ละ เนี่ย โดดลงไปทางบุญละ โอ้ย ตัวนี้มันสิโนะนำเดบาด ตัวนี้สิเป็นตัวเมียครับ ขาดว่าเด้ คิดว่า อกหลองคู่อยู่ เอ้า ออกแล้วทั้งนั้น นกป้าออกหนี้ล่ะ มันเป็นคนมาทางนั้น นั่นนกผมดิ้นดิน นั่น มันเป็นจังใด นกต่อผมดิ้นดิน นั่นเดี๋ยวผมไปเอานกต่อกันครับมันยานยัง เอาเดี๋ยวผมตั้งกล่องมาใส่เจ้า ประสาน นี่ครับ ภาพหมายบนผมใส่ มันตะฟังหวยสั้นๆ ใส่ไว้นี่ครับ ใส่ปุ่ม จังมันเพิ่นย่านยังดินนกหมูออกนี้เนี่ยมันยินดินน้ำคือ มารวม อกหล่องอยู่พุ่น เขามาอีกแล้ว ว่ามันแมนอยู่ตัวโปดอยู่เรื่องหัวมันอยู่ไกล โอ้ เพิ่นย่านแล้ว พูน อ่ะผมสิเก็บประสานครับ ประสานไปรุ่น โจ๊กล่องต่อครับ ได้โตบ่ได้โตกะ สิแม่น แล้วนะครับ ครับสำหรับเจ้าประสานกับเจ็ดแต้มบ่ได้ครับ คลิปนี้ กะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องหลายๆ ที่เขามารับชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ มาโดยตลอดนะครับ อ่ะ กสิเก็บครับ ครับสวัสดีครับ ไปรุ่นเจ้า พกหล่องต่อครับ